สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับ ที่จะ มานำเสนอนะครับ สาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน คอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็เพื่อให้ท่านนะครับนำไปปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้ในงานนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ท่านทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ทำงานได้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการค้นหาไฟล์นะครับซึ่งเป็นไฟล์ประเภท pdf นะครับที่เราต้องการนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเจอนะครับเวลาเรา เรียนหนังสือหรือค้นหางานนะครับบางที่นะครับ บางอย่างนะครับเช่นผมต้องการหาไข้เลือดออกอย่างเงี้ยนะครับ หา ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับไข้เลือดออกนะครับ ปกติเราก็จะค้นหาแบบนี้นะครับนะค้นหาแบบ search ลงไปนะครับในช่อง Google Search นะครับ พอหาปุ๊บนะครับพอกดค้นหาปุ๊บนะครับ Google ก็จะหา หน้านะครับที่เกี่ยวกับไข้เลือดออกนะครับหน้าเพจที่เกี่ยวกับไข้เลือดออกนะครับมาให้เราทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะมีไฟล์หลายประเภทหลายรูปแบบนะครับ เช่นถ้ากดตรงนี้ถ้ากดเข้าไปนะครับก็จะเป็น หน้าแบบนี้นะครับ หน้าแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเพจเขาเรียกนะครับ บางทีก็จะมีหน้าแบบอื่นๆนะครับ ดังนี้ก็จะเป็นแบบหน้าเพจทั้งหมดนะครับ แต่หากเราต้องการไฟล์ที่เราต้องการคือไข้เลือดออกแล้วก็เป็นประเภท ไฟล์ที่เป็นไฟล์ pdf นะครับคือไฟล์เอกสาร ที่สร้างจากโปรแกรม Acrobat นะครับที่เรานิยมใช้กันเยอะๆนะครับเป็นไฟล์ pdf นะครับท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ คำต่อท้ายลงไปนะครับ เคาะมาวรรคหนึ่งนะครับก็พิมพ์ไฟล์ type นะครับ ไฟล์นะครับ file นะครับ type นะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องหมาย เขาเรียกอะไรเนี่ยนะครับ เป็นจุด2อันนี้นะครับ ไฟล์ type pdf นะครับ นี่ก็จะเป็น สั่งให้ Google หานะครับ ไฟล์ประเภท pdf นะครับแล้วก็ มีคำว่าไข้เลือดออกอยู่ในไฟล์นั้นๆนะครับที่เราลองมาค้นหาดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะ มีนะครับ Google ก็จะค้นหานะครับไฟล์ที่ประเภทเป็นไฟล์ pdf ออกมาให้นะครับแล้วก็มีคำว่าไข้เลือดออก ออกมาให้นะครับเช่นตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้จะมีคำว่า pdf ติดมาด้วยนะครับ คือไฟล์ที่เรา ค้นหามานะครับที่ Google ค้นหามาจะเป็นไฟล์ pdf กับทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็น pdf ทั้งหมดนะครับเราถ้าหากเราคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการโหลดนะครับโหลด เป็นไฟล์ pdf ออกมานะครับ ซึ่ง สามารถที่จะให้เรา ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับเข้าไปได้นะครับ ไปใช้งานได้นะครับ เมื่อ back กลับมานะครับไฟล์อื่นก็เช่นกันนะครับก็จะเป็นไฟล์ pdf กับทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ Google นะตัวนี้ ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ Google หาไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์ประเภท pdf นี่นะครับสังเกตตัวนี้นะครับจะพบเห็นเป็นไฟล์ pdf นะครับ เพราะเราต้องการหาไฟล์ pdf แล้วก็ หากเราต้องการหาอย่างอื่นนะครับก็พิมพ์ลงไปนะครับเช่น อะไรดีนะครับ ไข้หวัดใหญ่อย่างนี้นะครับเช่นผมต้องการหา ไฟล์ที่เป็น ไข้หวัดใหญ่แล้วก็เป็นไฟล์ประเภท pdf นะครับพิมพ์ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เติมด้วยไฟล์ type แล้วก็ใส่จุด2จุดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เติม pdf ลงไปนะครับแล้วก็ค้นหานะครับ แล้วก็จะมีขึ้นมาให้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ลองปรับ ไปใช้งานดูนะครับนะท่านอาจจะได้ใช้นะครับโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือผู้จะทำวิจัยอะไรนะครับท่านก็สามารถที่จะหาแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ